โอ้พี่น้องอู้ อู้ อู้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพอครับ ทีมงานสายขาวสอกินเกียงอีกคือเก่าครับ บ่มีหยังหลายครับพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับอยู่ทุอยู่ทง อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับบ่มีหยังเฮ็ดครับ อาชีพประจำ มากับทีมงาน สามสี่ คนคือเก่าครับ มื้อนี้หมายใหม่จักสิมันบ่มันให้พี่น้องรอลุ้นนำกันเด้อครับ ครับทีมงานครับ บ่ตอม
สวัสดีครับ
เพิ่งสาวผิวเพิ่น เมียเบาไก่ นี่เบาไก่ครับโอ้ย้อนเสียงเลยเด้อพี่น้องเบาไก่ยึดกากเสียงกันหลด
สวัสดีครับ ตะเวนกำลังลงครับ รอ
มื้อนี้ไม้ได้เบาไก่
เลยหมองกอมาหน่อยนึงครับตัวนี้ คิดว่าป้า ยับลงมาตามมองกอเรือมันหยิกขึ้นนู่นครับลองลองมันกัน
นี่เบียดหมานเพิ่นพี่น้อง
เด็ดมัน
สิมีช็อตเด็ดอีกบ่เมื่อคืนคุบงูมาแล้ว
นี่ครับเบ็ดมัน
หยาดป้าในงูก็มี
หยาดเอาได้งูเลยครับ
ไปครับพี่น้อง ใหญ่ๆกันล่ะ ใส่บ่ตอมใส่ใส่
ครับนี่ ทางไปบุญละรอกลางเขาอย่างเงี้ย ไม่ไรดีครับมัน ขั้นโตขั้นโตครับพี่น้องขั้นโต หากินห้อยโตห้อยมัน
จันจันจันจับเอาตอมกันฟัง มันไปมันมันเพิ่นว่า ไปครับพี่น้องบ้านนี้ สิได้ทำการเสียบเบ็ดแล้วครับเสียบเหยื่อแล้วหมูเขาเสียบจนเบิดแล้วพี่น้อง เบาลังสายมาแวดขาด แล่นเขากลับบ้านไปเปลี่ยนไอ้หมอใหม่มาอีก สาหมูเขาจะเสียบจนกลับล่ะ นะครับพี่ พี่น้องเสียบเร็วๆนะครับเดี๋ยวเราลบมาลังได้ติดสิไอ้จังไทยเบิ่งนะครับยันบ่ทันหมูเขา
ตบรถมาข่อยพยายามเลย แล้วนาง
มาครับพี่น้อง
นางเป็นหมูเลยเด้อ
กำลังใส่เหลวนึงครับบ่ได้หอดเหล้าซ้ำ ยันเบาใกล้ไปถาด้น ไม่ได้เพิ่นกระถาด้นอยู่ พี่น้องซุ่มบรรยากาศกล้องไฟข้างพระจันทร์ มื้อนี้ข้างขึ้นหรือข้างแหลม
นายนายยังเราไปเบิ่งปฏิทิน
ไก่แต่ที่โคตรหลาย ที่ดีเด้แต่แกก็เอาไฟแห้งบักยางห่วงเลย
ขึ้นเดือนง่ายครับโอ้ขึ้นเดือนพระจันทร์เต็มดวง
จันเตรียมดวงเลยพี่น้อง
เรียบูไปแปลงหลัง
ว่ามันวันลอยกระทง
มันนี่ละพอดีแปลงหลัง
บรรยากาศอย่างดีครับ จันก็เตรียมดวง
ไปเตรียมข้าวระเบียวบ่
อืม ขับแตกเลยเด้อครับพี่น้องทนเอา สู้ย่ำขึ้นขึ้นแตกว่ะ
ปูเด้อปาดปาดได้กับปูครับปูบ่ได้
บาตอมมาแล้วครับ
เบื่อก็อยู่ซื่อแล้วเนาะเนาะ
ไหนบาตอมบาตอมเราลงมานะ
เราลงมาครับ
อู้ตรงงามอยู่นี่
เจ้าตัว
พอ
อุ้ยอุ้ย
เจ้าตัว
ตรงปุ้ยตรงปุ้ยใกล้ใกล้ตรงปุ้ยมาเนี่ย
ปะคอน่ะ
เส้นใกล้เออเส้นใกล้ตรงปุ้ยมาเนี่ย
โอ้
เท่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเน่น รอบเราครับรอบเราบาตอมเรา
โหได้รอบโลได้นี่
หาขึ้นมือ บุกปลาหยา เมื่อยนะปลาหยาละ
อืม โอ้ตรงงามอยู่นี่เออรุ่นนี้พ่อใส่แล้วนี่
โอ้ตัวนี้ก็พอดีอยู่
อันรุ่นนี้พ่อปล่อยนั่นรุ่นนั้น
ปล่อยเลยจำคอ
โอ้ <laughs> ตัวหน่อยว่าเสือกินลึก
ปล่อยไปได้หรอกเพราะ
นะครับ
คน
สามแต้มเบาตอมเพิ่น
ไปก็ไต่เลยตัวนี้ก็กินเลยไต่ตัวนี้
ตัวงามอยู่นี่พอใส่นอนขึ้นได้แล้วเฮา มันเบาใกล้เพิ่นยามมาแล้วรอบแรก
ดูดีป่ะเด้ครับผม ร่วมวันดอกย่างเป็น เรียกเป็นพวกเจ็ดตู้แล้วเนาะ
นี่ครับเสียงไม้ใหม่เพิ่นโอ้แต่ปลาตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย
งามเลย
เฮ้ยใส่เดี๋ยวก็ดูดี
อีปอปลาดุกไหม
ได้ ได้แล้ว
ปลาดุกเก่าของปลาดุกใหม่
ลูกเกา ออกใจเพราะ
นี่ครับเพิ่นได้สี่แต้ม
อีแจบครับผมตัวนี้เขาบนับดอกครับตัวนี้ปลาลูกคอก ตักจิ้มดีพัวกันนึ่งสองเอาตัวนี้ป้าเกาละตัวใหญ่อยู่
นะครับหมู่ผมสิได้ไปยามต่อปัน
ครับ มาเป็น มาเฝ้าทับแท่นครับบัดนี้
ยามคนละเทือครับมื้อนี้
พอใส่คนละทาง
มื้อนี้มัน มันผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยหนึ่ง ย้อนมอเวท ผมขาดครับ ต้องไปเปลี่ยนใหม่
นี่ปลาคอไหม
ไปครับยามเบ็ดก่อนครับเดี๋ยวลังได้ถือสิไทยพี่น้องเบิ่งเด้อลังได้บ่ถือก็สิขามไปเลยเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้อง
อยู่ให้เนาะ
ผมขอประคอถือเบ็ดบ่ถือเบ็ด เห็นบ่ โอ้ถือได้เนาะ ถือได้ถือได้ เมื่อกี้โตเอียนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ให้เบิ่ง ถือถือถือพี่น้องถือ โอ้โตโต มาแล้วครับ แต้มสองแต้มสามแล้วครับ กำลังบ่มีแนวใส่ บ่เต้นสิบ่ได้บ่เต้นสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวขอปลดก่อนเนาะครับเนาะใส่สวยเลย ต้องไปหลังต่อไปครับ ครับพี่น้องลังทัดมาครับ ลังทัดมา โอ้บ่ปากอ่ะอันนี้มันผู้ขันเป็ด อันนี้นะครับ เฮ้ยมีบ่มีปลาบ่ โอ้ยบ่มีปลาบ่ อุ้ยอุ้ย เอาละครับเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ปลาคอปลาคอพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ อุ้ยอุ้ยอย่าหลุดเถอะ โอ้ตัวบยังงามพี่น้อง มันคลองหญ้ามันคลองหญ้า คลองตะเกียบโอ้ สนอ โอ้พี่น้อง ใส่สวยเลย ใส่สวยใส่สวย เดี๋ยวบอลังขอพุดกันครับ คอยหลุนหลังต่อไปนะครับ เอาละครับพี่น้องหลังนี่ นั่นครับนั่นโอ้ ยังหดยังหดปลาดุกครับปลาดุก พี่น้องเห็นปะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้คือติดมินเนี่ยเนาะหลุดปะเนาะ อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อย่ากระไรโพด โอ้ปลาดุกตัวอย่างงามครับ ปลาดุกใหญ่เลย โอ้พี่น้อง อุ๊บอุ๊บโอ้ย นี่ครับหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ใส่ใหญ่ครับใส่สวยเลย เดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะครับ จะมาหลุนกันลังไหม น้อง โอ้พี่น้องโอ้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 ตัวเป็นโลครับพี่น้องตัวเป็นโล อยู่นะครับอยู่อยู่ อยู่เด้อ เอาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ ลบไปบ่โดนครับ ใส่เหยื่อเป็นตัวทิ่มไว้ เหยื่อใหญ่เป็นตัว เอา พี่น้องเอ้ยตัวเป็นโล อีกช็อตนึงครับ ผมบ่รู้มันเป็นไปยังยิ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 ง เป็ดโอ้พี่น้องเห็นมั้ย โอ้ยพี่น้องปลาคอหน่อย ขอน้อย แต่พอกินเลยผมจะปล่อยมัน ถ้ามันกินเลยก็จำจำใจต้องเอาแล้วครับ ตัวเปล่า โอ้กินเลิกสำพี่น้องเอ้ย พี่น้องมึงกินจนจำเข้าเวียด นี่ครับช็อตบักใหญ่ เดี๋ยวนั้นมันบักใหญ่ผมแลนจนเหงา โอ้แต่สิบท่านเอาเดี๋ยวผมปลดเป้าครับ เราหลุนกันต่อไปครับ เราหลุนไปนั่งกันนี่แหละ จะสิมันประมาณดอกพี่น้อง